อุริศอยากรู้ไหมว่ากูเป็นใครเนี่ย
ใครมันชื่ออะไร
เป็นผู้ช่วยรัฐมนตรี
แอบอ้างอะไรไง
ตายายคู่หนึ่งขอความเป็นธรรมนะครับบอกว่าตอนนี้อยู่ในที่ตาบอดไม่สามารถออกไปไหนมาไหนได้เวลาจะออกเนี่ยต้องมุดรูหมาออกนะฮะที่แปลงนี้มันมีงอกลงมาตรงนี้อีก5ไร่นะฮะ ลงมาทางนี้เป็นแปลงอย่างนี้ลงมาอย่างนี้นะแม่ของแม่วิมลเนี่ยเจน2อ่ะสมัยก่อนอ่ะเขาเอาที่แปลงนี้ไปขายฝากปรากฏว่าไม่มีตังค์ไปส่งเขานะทวนก็เลยยึดที่เนี้ยแล้วขายให้กับหมู่บ้านไปครอบครัวเนี้ยเมื่อก่อนนี้เดินทางนี้คุณผู้ชมครับ เดินทางนี้เดินทางนี้ทางนี้1 เมตรนะฮะ ที่ดินตรงนี้1 เมตรนะฮะเดินเดินมาเสร็จปุ๊บมาเจอคอขวดตรงนี้เขาก็เลยไปขอว่าเอ้ยไอ้ตรงเนี้ยเขาขอขยับหน่อยได้ไหม ให้มันแบบกว้างหน่อยขอเบอร์ติดต่อทางพระบอกไม่รู้ไม่เห็น
ไม่เห็นไม่ทราบ
ทางเราก็เลยไปฟ้องศาลพอท่านยกเสร็จปุ๊บพระหรือทางเจ้าของสวนเขาไม่ happy ใช่ไหมหรือไง
เขาก็ปิดเลย
แล้ว1 ไร่ของเราเนี่ยมันเป็นไข่แดง
จ้ะ
ถูกไหมฮะ
จ้ะ
แล้วหลังจากนั้นมันเกิดอะไรขึ้น
ไม่มีทางออก
เพราะ
เขาปิดกั้นล้อมหมด
ก็ต้องมุดมูหมาแล้วก็ออกทางด้านข้างโรงแป้งไป
ค่ะ
ในบ้านหลังนี้มีผู้ป่วยไหม
เอามาพึกเบาหวานไขมันความดันติดเชื้อสมอง สมองตีบ
คุณพ่อก็วัณโรคคุณลุงก็กระดูกทับเส้นตัวหนูทาลัสซีเมียแล้วก็มีลูกเล็ก1 คน
ก็ไม่รู้จะหาเงินยังไงไปใช้ทางลุงทวนกับลูกเขา
จ้ะ
มันเท่าไหร่ล่ะจ๊ะ
10,000 บาท
10,000 บาท ในยุคนั้น
ใช่ค่ะสมัยก่อน
ไม่มีตังค์
ไม่มีตังค์นะฮะ
บางวันอดข้าวไม่มีข้าวกิน
แล้วโรงแป้งเขาให้เราออกนี้ได้เหรอเขาเคยมาว่าเราไหมว่าออกนี้ไม่ได้นะ
ไม่เคยพูดค่ะเรา
ก็ไม่รู้จักเขาด้วย
เห็น
หมาออกได้ผมก็ออกตามหมามาเนี่ยผมก็ไม่รู้จะทำไง
ประเด็นถัดมาวันนี้เนี่ยจะทำยังไงกันต่อไป
ต้องมุดรั้ว หรือ จะฟ้องหรือจะยังไง อันนี้ก็แล้วสุดแล้วแต่ศาล
หมาไปฉี่ใส่ล้อรถของเพื่อนบ้านคุณถึงขั้นถูกฉุดแล้วมาตบจากรถ
ใช่ค่ะ
นี่นะเจ้าตัวนี้ชื่ออะไรฮะเดินมาแล้วก็ฉี่แบบนี้แล้วคุณก็ไล่มัน
ใช่
คุณไล่เสร็จปุ๊บก็ไปเอาถังมาแล้วก็ลาดแบบนี้
ครับ
ล้างฉี่ให้เขา
ครับ
คือพิพัฒน์ออกมาคือยังไง
พี่ก็บอกเขาว่าแล้วจะต้องเป็นอย่างนี้ไปอีกกี่รอบเขาสวนมาบอกว่าแค่หมาฉี่จะเป็นไรไป
ทางนี้เขาออกมาพูดอย่างนั้นไหม
เขาบอกว่ามึงปล่อยหมามาอีกแล้วนะฉี่ใส่ล้อรถกูแล้วก็ลูกสาวอยู่ข้างบนไอ้จุดจุดจุดอีจุดจุดจุดด่าอีก ไอ้นู่นไอ้ขี้นู่น
ไอ้ขี้อะไร
คุก
บอกไอ้ขี้คุก
ไอ้ขี้คุก
แล้วก็เขาใช้คำ
ไอ้สันดานต่ำ
พอเขาออกมาด่าเราคุณทำยังไงคุณพุ่งเข้าไปจะไปทำร้ายเขาไหม
ผมเข้ามาเฉยๆแต่ผมไม่ทำอะไร
คุณจะแม่เขาดึงแม่เขาดึงแม่เขาดึงอย่ามีเรื่องกันแม่เขาดึงในมือเจ๊พัดคืออะไร
กำลังอยู่ในบ้านถือ DDT กำลังฉีดอยู่
DDT
อันนี้คือโดนอะไรแล้วคะถึงฉีดขอถามได้ไหมคะ
ก็มันคุณพุ่งมาจะชนนี่
อ๋อโอเค
ผมออกรถ
คุณพุ่งมาจะชน
โอเคค่ะ
ตามหลักแล้วเราก็ไม่มีสิทธิ์จะไปฉีดแบบนั้นนะครับ
ในวันเดียวกันเลยครับเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมาใส่โม่งมาแล้วไอ้โม่งเห็นไหมฮะไอ้โม่งด่าแล้วก็ควักตัวออกมาเลยลากออกมาเลยโดนหยุมหัวอยู่งั้นนะฮะ
ใช่แล้วสองคนก็กันไว้
ลากไปตรง
ก็ลากไปจุดที่ไม่เห็นเขาคงคิดว่าไม่เห็นกล้อง
คุณไอซ์นั่นคุณหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
แล้วคุณไปทำอย่างนี้ทำไม
ก็เขามาตีหัวลูกหนูอะลูกบอกว่า
ไม่ได้ตีหัว
เนี่ยแม่เขาเอารองเท้ามาตีหัว แล้วก็ฉีดใบก้อนใส่ป๊า
ถึงแม้ว่าเรื่องมันเกิดขึ้นเนี่ยสุดท้ายคุณต้องใช้กฎหมายเป็นที่พึ่งนะจะไปทำงั้นเองไม่ได้แต่พี่ก็ต้องใจเย็นๆนะพี่ป๊อปนะ เบาๆนะ
ครับผมนะผมรับได้แต่ไปด่าแม่ผมผมไม่ยอม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรทางนี้เขาโอเคละเขาเคลียร์ละ
อย่าด่าแม่นะด่าลูกนะ
เขาไม่ด่า
ไม่ด่าแล้วไม่ด่าแล้วเขาไม่ด่าแล้ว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 
คนนั้นน่ะคนนั้นน่ะ
จะชี้หน้า
เอา เพื่อนบ้านบอกว่าคนที่เขากำลังร้องอยู่เนี่ยเขาบอกว่าเป็นทหาร เอาเรื่อยตำรวจเนี่ยมาถึงเนี่ยยังโดนเขาด่ายับเลยเขาเป็นอย่างนี้ตลอดเหรอ
ใช่ค่ะ
ครับผม
เฮ้ย เขาเป็นทหารเหรอ
ใช่ค่ะ
ครับ
คือไม่อยากทะเลาะหาทางหนีเขาตลอดยอมเป็นผู้หนีมาตลอด
และตรงเนี้ยคือสนามหญ้าพอเขาเอาม้าหินออกเขาไม่พอใจเขาเอารถมาจอดตรงนี้มาซะเลย
ใช่ก็แกล้งหาทางแกล้งตลอด
ถ้าไปจอดอย่างเงี้ยแล้วไปทำให้สวนหรือตรงนี้เขาเสียหายนิติบุคคลก็ดำเนินคดีได้
แล้วคุณเคยแจ้งตำรวจไหม
เคยแจ้งเพราะว่าอยู่ๆเอาฉี่แมวค่ะทรายฉี่แมวเทตรงนั้นเลยแล้วกลิ่นโช
สะบัดเลย
ตากผ้าไม่ได้เลยอาทิตย์ที่ผ่านมาเปิดเพลงเสียงดังมี คนในหมู่บ้านแจ้งค่ะ
แล้วตำรวจทำอะไรบ้าง
ก็แค่ระงับเหตุแค่นั้นเอง
แล้วก็กลับไป
แล้วกลับไปครับ
เขาบอกตำรวจใช่ไหมว่าเดี๋ยวมึงรู้กูเป็นใครมึงจะหนาว
บ้านไข่น้ำแข็ง
ไม่ใช่แล้วก็มีการขู่ฆ่าใช่ไหมเขาขู่คุณว่ายังไง
ก็เดี๋ยวเอาปืนมายิงแม่งเลยเผาแม่งเลยอย่างเงี้ยคือ ทำอะไรกูไม่ได้
เผาเลย
ใช่เมื่อวานนี้เป็นฟางเส้นสุดท้ายถ้าอยากดังก็จัดให้
คือยังไง
ก็ด่าลูกหนูไม่โดน ลูกหนู9 ขวบ
ด่าอย่างนี้เลยเหรอ ท่านผู้กำกับครับอันนี้เหตุการณ์สดๆร้อนๆเลยนะเป็นกล้องวงจรปิดจากบ้านของข้างๆฮะตื่นมาแล้วด่าแล้วนะครับ
มึงมาบ้านกูได้ไง
นี่บอกมึงมาบ้านกูได้ไง
รถมาดิพี่ เมียมึงตัวทางรู้จักกูเปล่าชื่ออะไร ไอ้จิตไทย
ไอ้ธนกิจเนี่ยเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรี
แอบอ้างเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรี แอบอ้างอะไรไง
พี่แอบอ้างนะ
พี่หนุ่มก็ถามว่าไง หนุ่มไหนไม่ได้พูดอะไรกับมึงเลยเนี่ย
อ้าวแล้วเมื่อกี้มึงเรียกไอ้หนุ่มไม่ใช่เหรอ
ไอ้หนุ่มไอ้ไม่ได้พูดอะไร ไหนหนุ่มไหน หนุ่มไหนหนุ่มไหน หนุ่มโหนไอ้กูไม่ได้พูดอะไรกับมึงเลยโอ้ยหนุ่มลูกยายแป้น
ลุงยายแป้นไอ้หนุ่มลูกยายแป้นว่ะ
เฉยเนี่ย
แม่กูชื่อน้อยบอกลูกอีแป้นเฉยเลย วันนั้นหลังจากออกรายการโหนกระแสเมื่อเดือนสิงหาคม มันน่าจะจบแล้วใช่ไหม
คิดตอนแรกคิดว่าจะจบแล้วเพราะว่าในรายการเขาเป็นคนพูดเองว่าโอเคพี่ยอมย้ายออกเนาะถ้าสมมติไม่ขายหรือไม่เช่าก็ไม่เป็นไร วันที่ 17 กันยายน พวกอายกับซันนะคะ แล้วก็ทางคุณพ่อได้เข้าไปล็อกบ้านอย่างแน่นหนาแล้ว คือถ้าเขาจะสามารถเข้าไปได้เนี่ย คือเขาจะต้องพังกุญแจทำลายทรัพย์สินของเราเท่านั้น
แล้วไปพบว่าเป็นอะไรหลังจากที่มีการแบบไปล็อกเลิกประตูแล้วเนี่ย
กุญแจเราหายหมดเลยค่ะ กลายเป็นร้านขายของไก่ตะเกียบทอดน้ำปลา มีหมายมาค่ะ ก็คือเขาน่าจะยื่นเรื่องไปวันที่ 22 พฤศจิกายน เป็นการขอครอบครองปรปักษ์ซึ่งฟ้องโดยนางศรีพันธ์ก็ยื่นฟ้องมาหาทาง
ซึ่งไม่ใช่คุณนุ
ไม่ใช่คุณนุค่ะ
เขาบอกเป็นแม่บ้านใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ศาลยังไม่ได้ให้เลยเลอะเทอะนี่เลอะเทอะ
อันนี้เลอะเทอะใช่ไหมศาลยังไม่ได้ตัดสินเลยแต่ว่าไปติดอย่างนี้เลย
นี่แหละยิ่งบุกรุกหนักเข้าไปอีก
เขาฟ้องครอบครองปรปักษ์นี่พี่เตรียมสู้อะไรยังไงหรือยังครับ
ผมว่าอยู่เฉยๆก็ชนะแล้วนะเพราะว่า พยานหลักฐานเนี่ยมันชัดเจนว่าเขาครอบครองตั้งแต่ปี 60 ครับไม่น่ามีอะไรคดีครับ
แล้วถ้าเกิดว่าเขามีหลักฐานมายืนยันได้ว่าเขาเนี่ยเข้าไปอยู่ตั้งแต่ปี 54 ล่ะพี่จะว่ายังไง
มันไม่มีครับก็คำร้องของเขาเองเอกสารที่เขาแนบมานะภาพถ่ายเนี่ยมันก็ชัดอยู่แล้วมันไม่มี
เอาแล้วอย่างตอนนี้ฮะพี่เดชาคือเขามาติดไอ้ป้ายขายไก่หน้าบ้านเนี่ยแล้วทั้งเราเข้าไม่ได้ทำไงฮะ
ก็ไปแจ้งความเรียบร้อยแล้วที่โรงพักโคกคามแต่ถ้าก็ไม่มีปัญญานะครับโรงพักเนี้ยเดี๋ยวผมก็ฟ้องเองครับไม่มีอะไรครับ
โทษนะพี่ในนี้เขียนว่าข้าพเจ้าได้กรรมสิทธิ์โดยการครอบครองปรปักษ์
หน้าด้านไงทำไมหน้าด้านขนาดนี้ผมเกิดมาเนี่ยตอนนี้ผมก็60แล้วนะยังไม่เคยเห็นใครหน้าด้านขนาดนี้คือนึกถึงบาปบุญคุณโทษบ้างก็เอาติดคุกให้หมดฮะทั้งคนร้องคนเบิกความเท็จอะไรอะไรต่างๆเหล่านี้เราจะเอาเข้าคุกให้หมดเลยเพราะว่าถ้าเราปล่อยคนเหล่านี้ไปวันข้างหน้าในหมู่บ้านเนี้ยไม่เหลือแล้วครับก็เข้าไปหมดนะ
แต่ประเด็นคือคนที่มาฟ้องเนี่ยกลับกลายเป็นอีกคนนึงอ่ะพี่มองเรื่องนี้ยังไง
มันก็ยื่นคำร้องเท็จอยู่แล้วในตัวนะมันก็โกหกศาลหน้าด้านๆเลยติดคุกกันหมดนะพวกนี้ไม่เหลือนะ